พระเมตตาของพระองค์ทรงงามนัก พระทรงรักและเมตตามหาศาล ทั้งอาชีพทั้งการงานทรงพระราชทาน ส่งเสริมงานปวงประชาได้หากิน ทั่วทิสาแผ่นดินไทยในแว่นแคว้น อีกต่างแดนที่กันดารสถานถิ่น ชาวประชาที่ยากจนหนทางกิน ทรงเสริมศิลป์สร้างสรรค์งานประชา สิบสอง สิงหามาบรรจบ ขอน้อมนบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิสา พระหลักเมืองที่ทรงฤทธิ์สิทธิเดชา เทพเทวาทุกชั้นฟ้ามาให้พร อีกรัตนตรัยอันสูงสุดบริสุทธิ์สิทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์ทั่วทิสาฟ้าสิงขร โปรดบันดาลความสุขสุดสุนทร ประทานพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอังคณาพุทธิวินยู นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี